ต้อนรับพี่น้องครับเข้าสู่ ช่องเสียงน้ำโตนลีครับบ่าวบุญศรีกันธมาครับ ลูกไส้หลานแม่ยายเสาพ่อใหญ่เขหลานแม่ยายวันครับโคศกลูกในบ้านวันในสวนนี่ละ ครับหลังจากพาพี่น้องครับไปเบิง เอ่อไปเบิง ไปเบิงการเลี้ยงกบครับเมื่อคลิปที่แล้วเนาะเลี้ยงกบ เลี้ยงกบแล้วก็พาไปเบิง หน้าตีนบ้าน <laughs> หน้าตีนบ้านเขางามงามครับตอนนี้ก็ได้เนาะคลิปนี้สิพาพี่น้องไปเบิง ไปเบิง การเลี้ยงปลาป่ะนี่ปลาเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิงครับไป ครับเลี้ยง เลี้ยงปลา กับเลี้ยงเลี้ยงปลาดุกเดี๋ยวไปเบิงป้ายสถานีเฮาซะก่อน ครับนี่แหละครับสถานีเฮาก็ได้ครับ สถานีวิทยุออนซ่อนชุมชนคนท้องถิ่นเซเป็ดตาการพืชผลนะครับยินดีต้อนรับนะครับ คลื่น เก้าสิบหกจุดสองห้า ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไป ไปเบิ่ง การเลี้ยงปลาดุกครับอยู่ในบ่อปูนซีเมนต์ครับซึ่งผู้ค้า เลี้ยงไว้ดูนั่นแหละครับตัวใหญ่ๆครับเดี๋ยวเอาอาหารให้มันกินก่อนมัน สิกินบ่ล่ะเพราะว่า เอาให้มันกินแล้วไปแล้วครับเมื่อสักครู่นี่แหละเดี๋ยวมันสิขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งบ่ เอาลองลองเบิ่งครับมันก็ดู สิขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งบ่ มันอิ่มมันอิ่มเหงื่อแล้ว เอาเหงื่อให้กินแล้ว โอ้ยสงสัยบ่ขึ้นมาแล้วล่ะเออขึ้นมาอยู่ขึ้นมาอยู่นะครับ เป็นปลาดุกใหญ่ครับ ตัวหนหัวมันครับเห็นแต่หัวเห็นแต่ปากว่าอ้าพะงาบพะงาบทุกนะ อืม ตัวหนึ่งก็ประมาณสี่โลห้าโลนี่แหละครับ มีอยู่สามสี่ตัวครับเลี้ยงไว้แต่เบิ้งซื้อดอกครับนี่บ่ได้เลี้ยงไว้ไว้แต่กินดอก นะครับแต่ว่ากบเลี้ยงไว้แต่กินอยู่ครับส่วนปลาดุกนี่ตัวใหญ่ เลี้ยงไปเลี้ยงมาเราบ่กล้ากินมัน <laughs> มันใหญ่โพด เออเลี้ยงใส่บ่อปูนซีเมนต์ครับบ่อนี่ก็สิ ใส่อิฐประมาณจักแปดสิบเก้าสิบก้อนครับอิฐก็ได้ครับ บ่อบ่ใหญ่ครับ บ่อบ่ใหญ่อิฐทั้งกวงทั้งยาวก็เลี้ยงกันหาก้อนนี่ละ ครับ นี่ครับบ่อก็ได้ครับนี่เลยอิฐก็ได้ เรียงกันขึ้นมาจากก้อนอิฐเบิ่งที่ละครับนี่หนึ่งสองสามสี่สี่ก้อนข้างนี่ สี่ก้อนครับทั้งสูง ทั้งยาวกันหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสามสี่ห้าห้าก้อนครับทั้งยาวก็ห้าก้อน สี่ห้ายี่สิบข้างหนึ่งข้างหนึ่งก็ประมาณยี่สิบก้อนครับยี่สิบก้อน สี่ข้างกับแปดสิบแปดสิบเก้าสิบก้อนนี่แหละครับโดยโดยประมาณ ท่านพี่น้องสีเฮ็ดบ้านะครับเฮ็ดบ่อเลี้ยงเลี้ยงปลาดุก หรือว่าเฮ็ดบ่อเลี้ยงกบก็ได้แล้วแต่พี่น้องสะดวกสิเลี้ยงอีหยัง อืมเลี้ยงหยังครับนี่คือชีวิตที่พอเพียง นะครับคลิปก่อนนี่พาพี่น้องไปเบิ่งการเลี้ยงกบ เลี้ยงกบ พาไปเบิ่งหน้าอยู่ตีนบ้านเที่ยวนี้ พามาเบิงการเลี้ยงปลาดุกใหญ่ เอานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ พาพี่น้องมาเบิงสมัยอย่าลืมกดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อกดติดตามให้แน่ อือสิได้อันมีอันวิวน้ำหมู่เพิ่นหว่า <laughs> กดติดตามให้แน่ก็แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สากลสวัสดีครับ